ค่ะพี่เอสตอนนี้คือหน้าที่ของพี่เอทำได้ก็คืออธิษฐานนะอย่างเช่นไปฮ่องกงอะไรเนี้ยค่ะพี่เอก็ไปไหว้พระเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ไหว้ตลอดเพราะว่าเราก็ไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมตรงนั้นได้อย่างเนี้ยค่ะแต่ก็ถามกับน้องปอยที่เป็นผู้จัดการพี่เอสอย่างเนี้ยค่ะน้องปอยก็บอกว่าตอนนี้ก็อาการเริ่มดีขึ้นอย่างเนี้ยค่ะ
ได้อัปเดต
คือตอนนี้แบบว่าคือยังให้ไม่มีสามารถโอกาสเข้าคนนอกใช่แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าร่างกายเราบางทีแบบเป็นไข้หวัดหรืออะไรแบบนี้ด้วยก็ป้องกันทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะ
นอก
แต่เห็นว่าอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้ ใช่ค่ะที่ฟังจากน้องปอยอะนะคะอาการเริ่มดีขึ้นแล้วอย่างเนี้ยค่ะเพราะว่าพี่เอก็ติดตามข่าวเหมือนกับทุกคนเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่กล้าเข้าไปลึกเพราะว่าบางทีถ้าไปเยี่ยมแล้วก็เดี๋ยวแบบเชื้อโรคหรืออะไรแบบนี้ค่ะพี่เอก็กลัวทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะ
ครับ
คะ
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าน้องทั้งคู่ก็เราก็ลุ้นกันมา10 กว่าปีนะคะ
ใช่
ก็ถึงวันหนึ่งที่พวกเราทุกคนต้องแสดงความยินดีด้วยกันเนี่ยค่ะพี่ว่าถึงเวลาแล้วที่น้องทั้งคู่ก็ที่จะให้พวกเราได้ดีใจพร้อมกันนะเหมือนจุดพลุพร้อมกันเนี่ยพี่เอก็ถามแม่แก้วเลยค่ะว่าธีมชุดสีอะไรพี่จะตัดรอตั้งแต่
ค่ะ เรารู้เห็น โอ้
รู้เร็วเลยนะคะ
ตอนนี้แล้วเนี่ยค่ะใช่เดี๋ยวจะได้เตรียมเหมือนวันขึ้นบ้านใหม่เห็นไหมคะที่พี่เอใส่สี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะพี่เอบอกว่าแม่ต้องบอกแต่เนิ่นๆนะลูกจะได้ตัดชุดทันนี่
ล่าสุดเด็กในสังกัดเราณเดชน์ประกาศไปแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะเป็นไงคะ
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าน้องทั้งคู่ก็เราก็ลุ้นกันมา10 กว่าปีนะคะก็ถึงวันหนึ่งที่พวกเราทุกคนต้องแสดงความยินดีด้วยกันเนี่ยค่ะพี่ว่าถึงเวลาแล้วที่น้องทั้งคู่ก็ที่จะให้พวกเราได้ดีใจพร้อมกันนะเหมือนจุดพลุพร้อมกันเนี่ย
เรารู้เห็นในส่วนไหนบ้างคะ
เรารู้แผนนี้มาไหมคะ
ก็พี่อาจจะคอยบอกบ้างไงเดี๋ยวค่ะแล้วก็พี่อาก็คอยรับรู้อยู่แล้วก็บอกก่อน
อ่า
ที่จะลงข่าวนิดเดียวเองเพราะว่าเขากลัวความลับรั่วค่ะถ้าบอกพี่เอทุกอย่างก็ทุกคนก็ทราบทุก
นิดนึง
อ๋อกลัวถึงเราก่อน
คนก็ทราบนิสัยพี่เอใช่ไหมคะพี่เอก็เข้าใจทุกอย่างของเขาอันนี้ว่าเพราะเขาก็กลัวความลับรั่วเขาก็บอกเมื่อแบบลงภาพพร้อมกันเนี่ยค่ะพี่เอก็ดีใจมากๆแล้วก็โทรไปหาแม่แก้วแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ล่าสุดไปทานข้าวกับแม่แก้วมาก็
ค่ะ
congratulation เนี่ยค่ะส่วนรายละเอียดทุกอย่างก็เดี๋ยวเจอกับน้องณเดชน์แล้วก็คุยกับน้องเลย
ในส่วนของเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ๋อพี่เอก็ถามแม่แก้วเลยค่ะว่าธีมชุดสีอะไรพี่จะตัดรอตั้งแต่
โอ้
รู้เร็วเลยนะคะ
ตอนนี้แล้วเดี๋ยวค่ะใช่เดี๋ยวจะได้เตรียมเหมือนวันขึ้นบ้านใหม่เห็นไหมคะที่พี่เอใส่สี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะพี่เอบอกว่าแม่ต้องบอกแต่เนิ่นๆนะลูกจะได้ตัดชุดทันนี่เนี่ยค่ะอะไรแบบเนี้ย
แล้วนี่เขาบอกนานหรือยังคะ
ไม่เล่น ใหญ่ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เขาต้องให้เตรียมตัวนานยังคะ
อ๋อยังค่ะตอนนี้ยังไม่ plan อะไรทั้งสิ้นแต่พี่เอก็แบบว่าอยากรู้ไอ้เดี๋ยวค่ะก็นิสัยพี่เอนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่า อืม ค่ะ แล้วเตรียมสีหรือยังคะ
อ๋อยังเลยค่ะเขายังไม่บอกอะไรทั้งสิ้นเขาบอกใจเย็นๆก่อนพี่เอใจเย็นๆก่อนตอนนี้ให้ดีใจกับเรื่องนี้ไปก่อนอย่าเพิ่งไปคิดถึงอนาคตเดี๋ยวค่ะ
อ๋อ อ๋อ กลัวต้องหาผ้าไงพี่เอเราต้องตัด
อ๋อใช่
อาจจะ
ชุด
ใช่ใช่เนี่ยพี่เอก็เครียดมากใช่ใช่ไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าแต่งตัวเวอร์กว่าเจ้าสาวอีกไอ้เดี๋ยวค่ะ
ใช้สัก 40-50 เมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วพี่แอร์ต้องเตรียมของขวัญรับสะใภ้ไหมครับผม
จริงมันต้องมีของขวัญไหมคะ
อ่ะ เดี๋ยวร้อยถึงวันนั้นนี่เดี๋ยวค่ะ
เฮ้ย
มีแน่นอนค่ะ
มันต้องใหญ่แค่ไหน สำหรับพี่เอ
เออเดี๋ยวเหงื่อแตกอีกแล้วน้องอย่าก่อนสิคะให้ถึงตอนนั้นก่อนนะคะเดี๋ยวค่ะนะคะก็อยากให้แบบอยากให้ทุกคนแสดงความยินดีด้วยกันเพราะพี่เอก็ดีใจมากๆด้วยในวันนั้นเลยเนี่ยค่ะนะคะ
อย่างพี่เอได้อวยพรหรือว่าแบบแสดงความ
อวยพรน้องๆหรือยัง
ก็อวยพรใน IG เลยค่ะ
ยินดีส่วนตัวหรือยัง
น้องก็เข้ามาน้องยาย่าก็ direct มาขอบคุณเนี่ยค่ะ เราก็แบบยินดีด้วยทั้งคู่เลยแบบดีใจดีใจด้วยอ่ะทุกคนก็ลุ้นเหมือนกันทุกคนก็ถามพี่เอว่าเมื่อไหร่จะมีวันนี้ แต่เวลาเราเห็นวันนี้พร้อมกันเรารู้สึกแบบอ่ะ
สบายใจ
หายใจโล่งปอดแล้วอย่างเนี้ยค่ะ จบทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะ คือหมายถึงว่า จากที่เราลุ้นเราก็แบบ complete แล้วอย่างเนี้ยค่ะ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
แต่พี่เอก็รับรู้ถึงความรักของเขามาตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ติดตามกันเราก็เหมือนกับแฟนคลับคนหนึ่งอ่ะเหมือนแฟนคลับ NY อ่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะมาถึงวันที่ทุกคนลุ้นกันแล้ว ก็รู้สึกดีใจอย่างเนี้ยค่ะ ตื่นเต้นอ่ะไม่เคยออกสื่อนานแล้วเนี่ยตื่นเต้น
โอ้ ย
น้องๆอ่ะ
วันนี้มาในฐานะดาราสาวไง
ใช่มาในฐานะพรีเซนเตอร์เดี๋ยวค่ะ
อ่า
พี่เอถามถึงเรื่องพี่เอสเลย
ค่ะพี่เอสตอนนี้คืออ่ะหน้าที่ของพี่เอทำได้ก็คืออธิษฐานอ่ะอย่างเช่นไปฮ่องกงอะไรเนี่ยค่ะพี่เอก็ไปไหว้พระเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ไหว้ตลอดเพราะว่าเราก็ไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมตรงนั้นได้อย่างเนี้ยค่ะ
ได้อัปเดต
แต่ก็ถามกับน้องปอยที่เป็นผู้จัดการพี่เอสอย่างเนี้ยค่ะ น้องปอยก็บอกว่าตอนนี้ก็อาการเริ่มดีขึ้นอย่างเนี้ยค่ะ ก็ดีใจแล้วก็พี่เอก็อยากให้แบบว่าทุกคนร่วมกันแบบว่าอธิษฐานให้พี่เอสฟื้นแบบว่าแข็งแรงเหมือนปกติเร็วๆอย่างเนี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่พวกเราทำได้อย่างเนี้ยค่ะ แต่ก็คิดแล้วก็เป็นห่วงตลอดเลยค่ะค่ะนะครับ
อันนี้พี่เอได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมแบบ
คือตอนนี้แบบว่าคือยังให้ไม่มีสามารถโอกาสเข้าคนนอกใช่แล้วก็
เข้าไปได้
นอก
เราก็ไม่รู้ว่าร่างกายเราบางทีแบบเป็นไข้หวัดหรืออะไรแบบนี้ด้วยก็ป้องกันทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะตอนนี้
แต่เห็นว่าอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ ที่ฟังจากน้องปอยอะนะคะ อาการเริ่มดีขึ้นแล้วอย่างเนี้ยค่ะ เพราะว่าพี่เอก็ติดตามข่าวเหมือนกับทุกคนเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่กล้าเข้าไปลึก เพราะว่าบางทีถ้าไปเยี่ยมแล้วก็เดี๋ยวแบบเชื้อโรคหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ พี่เอก็กลัวทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะ
ครอบครัวเขายัง
มีโอกาสได้คุย
ค่ะ
ได้ถามไถ่
น้องปอยได้คุยอะค่ะ
อ๋อ
พี่เอก็ให้พี่สุคุยอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
อย่างพี่เอตกใจไหมคะเพราะว่าพี่เอเขาเป็นคนแข็งแรงมาก
มากมากรักมากรักพี่เอสมากตกใจมากตกใจมากเสียใจ
ค่ะ
แบบตกใจแบบตกใจแบบตกใจมากก็แบบไปทำบุญไปแบบว่าไหว้พระขอพรอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างแล้วก็ช่องเจ็ดก็ดูแลอยู่อย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ก็ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจให้กำลังใจนะคะ ทุกคนก็คงเหมือนพี่เออะให้กำลังใจพร้อมกันอย่างเนี้ยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ